อันนี้เป็นดรีมคุรุสภาสีแดงนะครับ ก็ตัวเครื่องนี้เรากำลังเซ็ตเครื่องอยู่ จะเป็นสเปคแบบที่วิ่งทางยาวได้ แล้วก็เป็นสเปคที่แบบแรง up ขึ้นมาจากเดิมค่อนข้างเยอะนะ ตัวเครื่องเราก็จะแยกไป แล้วก็ตัว body ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือ body เดิมที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนทุกอย่าง เริ่มต้นที่บังลมใหม่ หน้ากากบนล่างใหม่นะ ฝาครอบโช้คหน้า ฝาปิดแตรบังโคลนหน้า ฝาปิดแบตเตอรี่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็พวกยางกันช้ำบังลม แล้วก็มีกระจกเรือนไมล์ตัวท้าย แล้วก็มีกันดีดฝาไฟท้าย ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะยางพับเท้า เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปตาม step ที่แบบให้มันดูครบเซตนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันครับ ตามนี้เลย